เบิ่งเห็ดหน้าแหล่หมู่นี่ได้อล่ะค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆนะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆแข็งๆเลย พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆค่ะ ดอกงามๆแข็งๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ มามื้อนี้เห็ดเน่าถิ่มหลายนะคะพี่น้อง มันถืกฝนนำล่ะ ก็สิเหลือเป็นบางจุ่มนะคะ ที่ว่าได้อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกันในเช้าของวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ 2565 ค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะคะ มาเพชรบุรีคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งก็สิให้เบิ่งอันทางที่เฮาขึ้นเขานะคะ ทางเทิงก็สิเป็นเต็งรังทั้งหมดจังซี่นะคะ ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ดอกแรกของเฮานะคะ เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง มันหมานนะคะ หน้าแหล่ค่ะ ป๊าด ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย งาม หน้าแหล่คือกันนะคะ ถืกฝนแน่ค่ะ มันออกได้หลายมื้อเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นจังซี่นะคะ เบิ่งนะ ที่เน่าถิ่มว่าหลายพุ้น ละโงกเหลืองค่ะ บานแล้วล่ะ เน่าถิ่มหลายนะพี่น้อง โอ้ย เมื่อวานแกบ่ได้มา เขาหนีบ่ได้มานะคะ ไปทางราชบุรีมา เหลือเอาแต่ดอกม่วงๆนะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งค่ะ เนี่ยคือทางหลังขาวๆสิแกก็สิเอา พูนดอกหนึ่งค่ะ โอ้ สองดอกพุ้นตาพี่น้อง ดอกม่วงๆมันสิเอาได้นะคะ มันหนาดี นี่ค่ะ เดี๋ยวแกตัดขาออก หมู่นี้มีแต่ดอกแบบใหญ่ๆงามๆนะคะ ไก่สิเบิ่งใต้ท้องจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยถ้าท้องขาวคือใส่ได้นะคะ อันใดที่มันเป็นท้องดำๆแล้วเฮาสิบ่เอาเพิ่นไป เอาตะกร้าผ้ามาคือเก่าแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาขึ้นเขาลงเขาสิได้ลงง่ายๆ ขึ้นง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ตุ่มๆค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดไข่นะคะดอกนี้ มามื้อนี้เห็ดเน่าถิ่มหลายนะคะพี่น้อง มันถืกฝนนำล่ะ ก็สิเหลือเป็นบางจุ่มนะคะ ที่ว่าได้อยู่ บ่แม่นไก่เว้าโพดเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งมันเน่าเนี่ย เบิ่ง บ่ได้มานะคะ เน่าถิ่มหมด พู้น เดี๋ยวไปเอาทางพู้นดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็แม่นเห็ดหน้าแหล่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสีงามงามดอกนี้ ดอกนี้อย่างใหญ่เลยค่ะ บ่แก่เลยค่ะพี่น้อง มันบ่ได้เฒ่าเลย เบิ่ง หลายเติบแล้วค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ แต่ว่าเฒ่าถิ่มก็หลาย นี่เน่า งามเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เฒ่าถิ่มหมด ดอกนี้ก็ว่ามันได้อยู่ละคุณ ดอกบักใหญ่ เห็ดถืกฝนก็สิดอกบ่งามปานใดดอกเนาะพี่น้อง หมู่นี้ไหมคะ สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามงามค่ะ ดอกงามๆแข็งๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ โอ้ย พี่น้อง แล้วเบิ่งเนี่ย มันเฒ่าถิ่มไหมคะ โอ้ เสียดาย เสียดาย สิเอาได้ดอกน้อยดอกนึง เบิ่งหมู่นี้เฒ่า เห็ดไข่เนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ ปื๊ด ปีนขึ้นมาพ้อแต่เห็ดอัน ดอกบ่ค่อยงามนะคะพี่น้อง โอ้ เห็นบ่คะ มาปีนขึ้นมาสูงแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้อง เอาขึ้นมาว่างั้น หอบกินเนี่ย มันสั่นตั้งกล้องบ่ได้นะพี่น้อง พุ้น ดอกยังสิเอาได้อยู่เด้อค่ะ เนี่ย ทางหลังมันขาว เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง มันสิเอาได้จักดอกบ่ ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ ท่านี้ สองดอกนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง นะ มันขาวๆอยู่ พุ้นดอกนึงค่ะ เก็บเห็ดนี่ก็ตัดขาทีหลังเอาเนาะพี่น้อง มันสั้น โอ้ย แล้วเบิ่งเห็ดละโงกเหลืองนั่นล่ะค่ะ พุ้น บานถิ่ม เบิ่งดอกนั้นเน่า เสียดายเด้ เบิ่งพี่น้อง ดอกนี้ได้ปะคะ เนี่ย ได้อยู่ดอกเดียว เบิ่งหมู่นี่เขามาคักมาเนี่ย เอาได้จักดอกบ่บุพี่น้อง เอ้ย มันเอาไปบ่ได้นะคะพี่น้อง สิได้อยู่ดอกเดียวนี่ ได้ดอกขาวๆดอกเดียวนี่ เบิ่งเห็ดหน้าแหล่หมู่นี่ได้ละค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆนะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆแข็งๆเลย พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ โอ้ เอาปีนขึ้นมาสูงแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้อง เอาขึ้นมาว่างั้น หอบกินเนี่ย งามเลย สวยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิลงเมือบ้านกันนะคะ นี่ทางลงเขาจั่งซี้ล่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ น้องกับแม่ลงไปแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง กะต่านี่ก็เป็นของไก่เองนะคะ อันนี้เป็นของน้องเย็นนะคะ ครัวบ้านๆของนางเย็นค่ะ หมูน้อย channel ค่ะ โอ้ แล้วก็สิมีของน้องแซบอีหลีอยู่ทางใดบุ ของน้องแซบอีหลี ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ